วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Patek Philippe Aquanaut Chronograph ห้าเก้าหกแปด อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาฬิกาที่เคยมีราคาสูงถึง ห้า ล้านบาทครับ นาฬิกาเรือนนี้จะมีความพิเศษอย่างไร คลิปนี้มาดูกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย J Horology Movement สำหรับวันนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนาฬิกา Patek Philippe Aquanaut Chronograph ห้าเก้าหกแปด อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้คือทั้งตัวเรือนนั้นทำมาจากวัสดุ Rose Gold สิบแปด เค ครับ และเป็นนาฬิกา Dress Watch ที่มีความคลาสสิกและหรูหราอย่างมากครับ แถมยังมาด้วยฟังก์ชันจับเวลาสูงสุดถึง หกสิบ นาที เป็นนาฬิกาที่ลงตัวและครบเครื่องสุดๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวตัวเรือนให้คุณผู้ชมได้รู้จักมากยิ่งขึ้น พร้อมบอกเล่าชีวประวัติของเรือนนี้ด้วยนะครับ โดยก่อนจะเริ่มรีวิว ทางผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวนาฬิกาเรือนถัดไปด้วยนะครับ Part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Patek Philippe Patek Philippe แบรนด์นาฬิกาหรูที่มีอายุนานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าปี และได้รับการขนานนามว่าเป็น The Holy Trinity of Watch ร่วมกับแบรนด์อย่าง Audemars Piguet และ Vacheron Constantin และยังเป็นแบรนด์นาฬิกาที่มีนาฬิกาข้อมือที่มีราคาสูงที่สุดในโลกครับ โดยรุ่น Patek Philippe Grandmaster Charm Ref หกสามศูนย์ศูนย์ เอ เป็นนาฬิกาข้อมือที่ราคาสูงที่สุดในโลกจบการประมูลไปในราคา เก้าร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทครับ และยังเป็นแบรนด์นาฬิกาที่ผลิตนาฬิกา Pocket Watch ที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก และมีราคาประมูลสูงที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างรุ่น Patek Philippe Henry Grave Super Complication นี่คือนาฬิกา Pocket Watch ที่มีการจบประมูลไปสูงถึง หกร้อย กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งสถิติการประมูลเหล่านี้เป็นตัวการันตีความน่าเชื่อถือและการเป็นที่ยอมรับของแบรนด์ Patek Philippe อย่างมากครับ ทำให้นาฬิกาแบรนด์ Patek Philippe ครองใจคนทั้งโลกจนถึงปัจจุบันครับ Part ที่สอง จุดเริ่มต้นของนาฬิกา Aquanaut ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Patek Philippe ได้เปิดตัวนาฬิกาตระกูล Aquanaut ขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ที่มีการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความสง่างามเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดเป็นนาฬิกาที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น และเป็นนาฬิกาที่มีความยูนิเซ็กซ์ตอบโจทย์ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี โดยในด้านของการดีไซน์ตัวเรือนมาด้วยทรงแปดเหลี่ยมโค้งมนครับ อันเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นพี่อย่าง Nautilus แต่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนที่ตัวสาย เพราะนาฬิกาในตระกูล Aquanaut นั้นจะมีการใช้เป็นสายยางคอมโพสิตครับ ที่มีความทนทานสูงมากๆ ทนต่อการสึกหรอ ทนรังสี ยู วี น้ำทะเล และไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผู้สวมใส่ครับ เป็นสุดยอดนาฬิกาที่สามารถใส่ในการทำกิจกรรมทางน้ำได้ ตอบโจทย์สำหรับทุกสถานการณ์ และในคริสตศักราช สองพันสี่ Patek Philippe ได้เปิดตัวนาฬิกา Aquanaut Luce ครับ ที่พัฒนาขึ้นสำหรับสุภาพสตรี นาฬิกายังคงมีดีไซน์แบบเดียวกันครับ แต่ตัวเรือนนั้นมีขนาดเล็กลง พร้อมกับประดับขอบด้วยเพชร อัญมณีที่มีความสง่างามอย่างมาก พร้อมด้วยการใช้กลไกแบบควอตซ์ครับ ที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับสุภาพสตรีมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลทำให้นาฬิกาในตระกูล Aquanaut นั้น ครองใจกลุ่มลูกค้าที่เป็นสุภาพสตรีมาจนถึงปัจจุบันครับ Part ที่ สาม การมาถึงของ Aquanaut ห้าเก้าหกแปด อาร์ ในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ครับ ทาง Patek Philippe ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ของ Aquanaut ออกมาด้วยกันถึง สาม รุ่นครับ เริ่มที่ สอง เรือนแรกจากซีรีส์ Aquanaut Luce นั่นก็คือ Aquanaut Luce Reference ห้าสองหกหนึ่ง อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาฬิกาตระกูล Aquanaut Luce เรือนแรกที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน Annual Calendar ครับ และยังสามารถดู Moon Phase ได้ด้วย พิเศษมากๆครับ เรือนที่ สอง Aquanaut Luce Reference ห้าสองหกแปด ทับ สองศูนย์ศูนย์ อาร์ ที่มาด้วยตัวเรือน Rose Gold ด้วยหน้าปัดและสายของนาฬิกาสีน้ำตาลครับ พร้อมกับประดับขอบเพชรถึง สี่สิบแปด เม็ดบริเวณรอบหน้าปัด และเรือนสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Aquanaut Chronograph ห้าเก้าหกแปด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาฬิกา Aquanaut Collection สุภาพบุรุษที่มาด้วยฟังก์ชันจับเวลา Chronograph ด้วยวัสดุ Rose Gold และหน้าปัดสีน้ำตาลแบบ Sunburst ครับ พร้อมทั้งสายทำมาจากยางคอมโพสิตสีน้ำตาลที่เข้ากับหน้าปัดได้อย่างลงตัว ซึ่งนาฬิกาเรือนสุดท้ายจะเป็นเรือนที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้นั่นเองครับ และนั่นก็คือประวัติของนาฬิกาทั้งหมดของ Patek Philippe Aquanaut ครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับเรามาดูกันเลยดีกว่าสำหรับรีวิวนาฬิกา Patek Philippe Aquanaut Chronograph ห้าเก้าหกแปด อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นาฬิกามาด้วยขนาดตัวเรือน สี่สิบสองจุดสอง มิลลิเมตร ด้วยเคสตัวเรือนที่ทำมาจากวัสดุอย่าง rose gold ที่สร้างความหรูหราให้กับนาฬิกาและมีการ polish ขัดเงาทำให้ตัวเรือนนั้นออกมาดูเงางามอย่างมากครับ และบริเวณขอบหน้าปัดนั้นก็มีการขัดเงาออกมาแบบ satin finish ที่จะสร้าง texture และมิติให้กับนาฬิกามากยิ่งขึ้น ต่อกันที่กลไกนาฬิกาใช้เป็นตัว Caliber ซี เอช สองแปด ห้า สองศูนย์สี่ โดยเป็นกลไก Column Wheel แบบ Flyback Chronograph ซึ่งเป็นกลไกที่มีความแม่นยำสูงในการจับเวลาอย่างมากครับ และมีชิ้นส่วนกลไกทั้งหมดถึง สามร้อยแปด ชิ้นส่วน พร้อมทั้งยังเป็นกลไกที่ผ่านมาตรฐาน Patek Philippe Seal ที่เข้มงวดมากๆ บ่งบอกถึงความปราณีตในการทำกลไกเรือนนี้ขึ้นมาเป็นอย่างดีครับ หน้าปัดนาฬิกามาด้วยสีน้ำตาลที่ล้อไปกับตัวเคส rose gold ได้อย่างลงตัว แถมยังเป็นหน้าปัดที่มีการลงสีแบบ sunburst ที่เล่นกับแสงได้อย่างดูมีมิติดูดีมากๆ พร้อมการไล่เฉดจากน้ำตาลที่ตรงกึ่งกลางไปจนสีดำที่อยู่ตรงขอบขอบ bezel และที่สำคัญมีการตกแต่งแบบ guilloché ลายตารางอันเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกา Aquanaut เอาไว้ด้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลส่งผลให้หน้าปัดนาฬิกาดูมีมิติอย่างมาก และหน้าปัดบริเวณ สาม นาฬิกาก็จะมีเดทที่ไว้สำหรับบอกวันที่ครับ รวมถึงตำแหน่ง หก นาฬิกาก็จะมี sub-dial ที่สามารถจับเวลา chronograph แบบ หกสิบ นาทีไว้ได้ด้วยนะครับ ถือเป็นนาฬิกา Aquanaut ที่ครบเครื่องทั้งในด้านของความหรูหราและฟังก์ชันเลยครับ หลักชั่วโมงทำด้วยเลขแอโรบิกครับที่ช่วยให้ง่ายในการดูเวลาของผู้สวมใส่ และมีการเคลือบสารเรืองแสงอย่าง White Luminescent Coating เอาไว้ด้วยนะครับ ที่จะช่วยให้ผู้สวมใส่นั้นสามารถดูเวลาในที่มืดได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ มาต่อกันที่เม็ดมะยมเป็นแบบขันเกลียวที่สามารถกันน้ำลึกได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรครับ เรียกได้ว่าผู้สวมใส่นั้นสามารถใส่ในการทำกิจกรรมทางน้ำได้เลยในขณะใส่เรือนนี้เนี่ยทำได้ตามสบายเลยครับ และวัสดุอย่างเม็ดมะยมที่ใช้ทำเนี่ยนะครับก็ทำขึ้นจาก rose gold เช่นเดียวกับตัวเรือน พร้อมมีการสลักคาลาทราวาเอาไว้ที่ตัวเม็ดมะยมด้วย ส่วนในด้านของการตั้งค่านะครับ เมื่อเราคลายเกลียวเม็ดมะยมออกมาแล้ว ดึงมาในตำแหน่งที่หนึ่ง สามารถไขลานเติมพลังงานให้กับตัวเรือนได้เลยครับ และถ้าดึงมาในตำแหน่งที่สอง จะสามารถปรับตั้งค่าเวลาได้เลยในทันที ส่วนในด้านของการตั้งวันที่หรือเดทสามารถปรับได้ที่ด้านข้างตัวเรือนตรงตำแหน่ง แปด นาฬิกาได้เลยนะครับ ในด้านของกระจกหน้าปัดคริสตัลและฝาหลังทำมาจาก sapphire คริสตัลทั้งหมดครับ สามารถมองเวลาและกลไกได้อย่างกระจ่างใสและเคลียร์ชัด และวัสดุก็สามารถทนรอยขีดข่วนได้ดีและยังแข็งแรงและยังใสมากๆด้วย เพราะฉะนั้นกระจกที่ Patek Philippe เลือกใช้ดีแน่นอนครับ ในด้านของสายนาฬิกาใช้เป็นสายยาง composite สีน้ำตาลที่เข้ากันกับสีของหน้าปัดเรือนนี้ได้อย่างลงตัว และตัวเรือน rose gold นั้นก็ดูสง่างามมากๆเมื่อใช้สายตัวแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือสายยางของ Patek นั้นมีคุณภาพที่สูงมากๆ เพราะว่ากันได้ทั้ง ยู วี ทั้งน้ำทะเล และยังไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกับผู้สวมใส่ด้วย นั่นแปลว่าสายนาฬิกานี้จะไม่แพ้สำหรับคุณอย่างแน่นอนครับ ตัดมาที่งาน finishing ของนาฬิกาเรือนนี้กันบ้างครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเครื่อง Caliber ซี เอช สองแปด ห้าสองศูนย์ ซี อย่างชัดเจน ทั้งตัวเรือนโรเตอร์ที่ทำมาจากทองคำ ยี่สิบเอ็ด เค ขนาดใหญ่เลยนะครับ ที่มีการ engraving สัญลักษณ์ Calatrava เอาไว้ที่ตัวโรเตอร์ด้วย และหลายๆชิ้นส่วนของกลไกมีการตีเส้นเจนีวาหรือ Côtes de Genève เอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งที่ตัวโรเตอร์แล้วก็ตัวชิ้นส่วนกลไกต่างๆ พร้อมทั้งยังมีการ perlage ที่เป็นการขัดพื้นผิวของกลไกนาฬิกาให้เกิดวงกลมทับซ้อน สร้างมิติให้กับนาฬิกามากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ขัดแทบทุกส่วนเลยครับ ทั้งจุดที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นก็จะมีการ perlage เอาไว้ทั้งสิ้นเลยนะครับ รวมถึงการ anglage ลบขอบมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขอบโค้งเงาต่างๆที่เห็นในกลไกเนี่ย มีการ anglage ทั้งหมด ทั้งจุดที่มองเห็นและมองไม่เห็นเช่นเดียวกับ perlage เลยครับ และสุดท้ายคือมีการตกแต่งด้วยทับทิม Jewel Bearing ที่มีการประดับไว้ทั้งหมดถึง สามสิบสอง จุดในเรือนนี้ ช่วยเสริมความมั่นคงให้กับตัวกลไก ลดแรงเสียดทานต่างๆ และเพิ่มความแม่นยำให้กับนาฬิกามากยิ่งขึ้น เป็นเสมือนตัวสร้างความน่าเชื่อถือ และสร้างความสง่างามให้กลไกในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ สมกับเป็นนาฬิกาที่ผสมผสานนวัตกรรมและศิลปะเอาไว้ด้วยกันอย่างลงตัวจริง สรุปนะครับ นี่คือนาฬิกาปี สองพันยี่สิบสาม ใหม่ล่าสุดของ Aquanaut ที่ทำออกมาได้สปอร์ตและหรูหราอย่างมากครับ เหมาะกับสุภาพบุรุษที่กำลังอยากได้ Aquanaut เรือนแรกเลย ทั้งในการหยิบวัสดุอย่าง rose gold มาใช้ มิติของหน้าปัดที่เล่นกับ sunburst เล่นกับแสงได้อย่างดูดี สายที่ทำมาเป็นสีน้ำตาลที่ทำออกมาได้อย่างสง่างาม พร้อมทั้งฟังก์ชันการดูเวลาที่ดูได้ยันวันที่ มีไปจนถึงการจับเวลา chronograph ที่ได้สูงสุดถึง หกสิบ นาที ภาพรวมเป็นนาฬิกาที่ครบเครื่องอีกหนึ่งเรือนเลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหานาฬิกา Aquanaut สักหนึ่งเรือนแล้วก็และมี budget อยากได้เรือนใหม่ๆ เรือนนี้คือคำตอบให้คุณได้ดีเลยครับ Aquanaut Chronograph ห้าเก้าหกแปด อาร์ ขีดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เชิญเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้ครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้งสองช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ